เริ่มเดินครับเริ่มเดินแล้วครับนักชกไทยเจาะยาว สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในเทปนี้ครับจะพาไปชมไฟการชกของวิทยายุทธวินอุบล ที่บุกเขมรครับเจอกับจอมห้าวอย่างโกยลาย ติดตามรับชมครับคู่นี้ครับบอกเลยครับว่าจบแบบอ้าซ่าอีกแล้ว และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมปีสองพันสิบเก้าหรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเราครับวิทยายุทธวินอุบลเจอกับโกยลายนักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับคู่นี้ชกในพิกัดหกสิบสามกิโลกรัมกำหนดห้ายกครับ รายการนี้มีขึ้นที่เขมรนะครับ นักชกไทยของเราครับมุมน้ำเงินครับวิทยายุทธวินอุบลหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรอายุยี่สิบห้าปีครับ โกยลายนักชกชาวกัมพูชาครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับอายุยี่สิบสองปีครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับส่วนสูง อายุนี่นักชกไทยดูจะ มากกว่าเล็กน้อยครับ โดยโกยลายนี่ขยับเดินเข้าหาก่อนเลยครับชกในบ้านครับมันต้องมันต้องดุหน่อยอ่ะเออ โยกครับหาจังหวะเข้าทำอยู่ครับเน้นไปที่ช่วงล่างครับโกยลายเจาะยางไปหนึ่งที วิทยายุทธเป็นฝ่ายเดินบ้างครับค่อยๆกระชับกินพื้นที่ไป โยกเข้าหาไป โกยละดูดูแม่ลีลาโกยลายครับมีหลอกแล้วก็จ้วงลำตัวไปหนึ่งที โกยลายนี่ถือว่าเป็นสายบู๊เหมือนกันนะอ่าแต่นี่ยกแรกนี่อาจจะยังไม่บู๊เท่าที่ควร ค่อยๆขยับเข้าหาครับแหมจังหวะนี้ครับ จะเขี่ยขาหน้าครับ อ่ะลุยใหม่ เดินเข้าหาครับ โกยลายวิทยายุทธขยับเข้าหาโอ้โหจังหวะนี้ครับหวดขวาเตะแล้วฝังเลยครับ ถีบครับซ้ายถีบถีบอีกทีครับถีบบริเวณขาหน้าครับถีบทำลายจังหวะเอาคืนด้วยแข้ง ก็ยังติดบังอยู่นะครับสำหรับโกยลาย ขยับไปครับ นักชกไทย จังหวะนี้ครับแหมโอ้ยแหมโอ้ดูโอ้ยดอกนี้ครับดอกนี้โอ้โหเกือบเกือบเกือบไปเกือบไปอ่ะเอาลุยกันใหม่ครับ โดนทางด้านของโกยลายครับเข็นเข้าเชือกแล้วก็โยนเข่าตามไปครับหนึ่งดอก ยังเป็นยกแรกอยู่ครับก็ไปปลายยกแล้วนะครับตอนนี้ ยังโยกหาจังหวะครับ ขยับเข้าหาครับ เริ่มขยับบ้างครับทำด้านของโกยลาย จดจ้องจ้องครับหาจังหวะเข้าทำอยู่ครับไม่มีจังหวะเข้าทำมันก็แม่ มันก็อย่างนี้แหละครับ ยกไป นักชกไทยก็หาจังหวะเข้าทำเหมือนกันครับมันก็ยังไม่มีจังหวะนะแล้วเป็นยกแรกด้วย เราจะเน้นดูเชิงซะมากกว่าครับยิงหนึ่งสองครับโดนเตะเจาะยางไปหนึ่งทีครับ โกยลายพยายามขยับเดินเข้าหาแม่เหมือนพื้นจะลื่นครับ เหมือนทั้งคู่นี่พยายามจะเช็ดเท้าอยู่บ่อยๆครับพื้นน่าจะลื่นครับเอาโดนเตะเจาะยางสองดอกซ้อนแล้วครับโกยลายชักมั่นใจชักมั่นใจ โอ้โห เหลืออีกสามสิบวิแล้วครับต่อยหนึ่งสองฟันศอก ติดเชือกนี่แกไม่ตาม follow ซ้ำครับ อาจจะยังเห็นว่านักชกไทยไม่มีอาการครับ เริ่มขยับกินพื้นที่มั้งครับสำหรับนักชกไทยโอ้โหโดนสวนด้วยหมัดครับเตะดอกนี้นี่มันแหมมันวืดไปเยอะครับ เอาคืนบ้างครับพยายามจะเตะเจาะยางครับนี่ครับโอ้ยบวกบวกแม่หมวกมีเสียวแล้วครับเอาคล้องคล้องเอาเล่นในจับในเอาว่าไง ว่าไง อ่าเรียบร้อยครับแม่ระฆังหมดยกดังขึ้นครับ ก็หมดยกแรกไปครับ ก็ต้องบอกว่าเกมนี่ก็ยังไม่มัน เท่าที่ควรนะครับแม่ยกแรกนี่มักจะเป็นอย่างนี้ประจำครับภาพช้าครับ จิ้มลำตัว จังหวะนี้ครับแม่เตะขวาฝังเลยครับ ครับ ซ้ายบ้างดอกนี้ครับโดนอุ้ย โดนทางด้านโกยลายครับเข็นเข้าข้างเข็นเข้าเชือกครับแล้วก็ยิงหมัดครับจะโยนเข่าเกือบโดนครับ วันนี้ครับเจาะยางสองดอกซ้อนๆครับพอดีโกยลายนี่ไม่ทันได้ซ้ำดอกสามเพราะขาหน้าดันไปติดเชือกครับ อ่ะ เดี๋ยวจะเริ่มยกที่สองแล้วนะครับ ก็อยากให้แฟนๆมวยจับตาดูให้ดีครับคู่นี้นี่ ไม่ครบยกอย่างแน่นอนครับแต่จะจบด้วยแบบไหนนี่ ต้องติดตามรับชมกันครับ กรรมการ ตรวจเช็คครับ ดูนี่ครับ ภาพสวยๆงามๆไปก่อนครับ ไม่เอาจริงๆนะครับมวยเขมรนี่ ลาวเกอร์นี่ใช้ได้เกือบหมดเลยนะ จริงไหม ถ้าไม่จริงนี่ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับ อ่ะยกที่สองเริ่มครับ เจาะยางขึ้นบนอ่ะสวนด้วยหมัดเหมือนกันครับดอกนี้ครับ เริ่มเดินครับเริ่มเดินแล้วครับนักชกไทยเจาะยาวเรียบร้อยครับ นอน โอ้โหอาซ่าเป็นมวยปลาดาวแล้วครับเรียบร้อยครับโอ้ใครฟังยางแต่กรรมการจับแพ้นะครับโอ้โห โอ้โหอ้าปากครับนี่ครับ โอ้ต้องปฐมพยาบาลเลยครับ โอ้โคตรไวเลยครับ แม่ก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัวครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห โอ้นี่ต้องเอาน้ำมาลดเลยครับแม่ ลดน้ำไม่ฟื้นนะครับไม่ใช่ลดน้ำอย่างอื่นนะครับ จังหวะนี้ครับ อุ้ยนี่ครับ โอ้โหบวกกันครับ อ่า ขวากับขวาบวกกันครับแต่ปรากฏว่าทางด้านโกยลายครับต่อยนี่มันมันวืดครับมันข้ามหัวไหล่ไปครับโอ้ยเมื่อสักครู่นี่น้ำกระจายเลยครับแต่ปรากฏว่านักชกไทยของเราครับวิทยายุทธต่อยมั่นกว่าครับ โอ้โหเต็มเต็มครับเรียกว่าโอ้โหเต็มหน่วงเต็มเต็มเต็มเลย โอ้โห แล้วลูดลงไปนอนทรุดกับพื้นเลยนะครับแม่เรียบร้อยครับ นักชกไทยของเราครับวิทยายุทธวินอุบลครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของโกยลายนักชกกัมพูชาไปในยกที่สองนี่เองครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ